สวัสดีทุกท่านใน channel สิงห์คนคอบอลครับ ติดตามข่าวสารบอลไทยวิเคราะห์บอลต่างประเทศได้ในวันที่ 18 มกราคม 2567 ครับ โดยผมแอดมินโจอี้ ส่วนเนื้อหาสาระข่าวสารของเราในวันนี้นะครับ ผมก็ยังมีทัศนะฟุตบอลมาฝากเพื่อนๆทั้ง 3 คู่เช่นเดิมในทุกวันนะครับ โดยมีผมแอดมินโจอี้เป็นผู้ให้ทัศนะนะครับสำหรับทุกคนที่สนใจในเรื่องฟุตบอล และก่อนที่จะเริ่มกันนะครับ ขอฝากกลุ่มไลน์ของพวกเราเอาไว้เล็กน้อยนะครับ ในกลุ่มก็จะมีการให้ทีเด็ดฟันธงทีเด็ด โดยผมแอดมินโจอี้และกูรูท่านอื่นๆครับ หากใครสนใจนะครับก็สแกน QR Code ทางมุมขวาล่างเข้ามาได้เลยนะครับ ก็มาว่ากันที่คู่แรกของเรากันเลยดีกว่าครับ ปาเลสไตน์เปิดบ้านเจอกับ UAE นะครับ ปาเลสไตน์ยังหาชัยชนะไม่เจอนะครับ ชนะ 0 เสมอ 2 แพ้ 4 ยิงได้ 2 ประตูและเสีย 9 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับ ส่วน UAE นะครับ โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมยังไม่แพ้ใคร โดยชนะ 6 เสมอ 0 แพ้ 0 ยิงได้ 13 ประตูและเสียเพียง 2 ประตูเท่านั้นครับ เกมนี้เปิดมาที่ UAE ต้องการเอาชนะด้วยสกอร์ 2 ลูกขึ้นไปเพื่อทำกำไรครับ ส่วนปาเลสไตน์ต้องการตาม 1 ลูกหรือเสมอขึ้นไปเพื่อทำกำไรครับ UAE ช่วงนี้กำลังเครื่องร้อนนะครับ เอาชนะได้ถึง 6 นัดรวด และคงจะทำสถิติต่อไปเป็นนัดที่ 7 ในนัดนี้นะครับ คงจะต้องเล่นเกมรุกที่ดุเดือดยากที่จะต่อกรเลยนะครับสำหรับปาเลสไตน์ สกอร์ที่คาดนะครับ UAE เอาชนะไปด้วยสกอร์ 3-1 ครับผม คู่ต่อไปครับ ซาลามังกาเปิดบ้านเจอกับบาซ่านะครับ ซาลามังกานะครับชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงได้ 7 ประตูและเสียเพียง 3 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับ ส่วนบาซ่านะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 13 ประตูและเสีย 12 ประตูครับ คู่นี้เปิดมาที่บาซ่าต้องการเอาชนะด้วยสกอร์ 3 ลูกขึ้นไปนะครับ ส่วนซาลามังกาต้องการสกอร์ตามแค่ 2 ลูกก็ทำกำไรแล้วครับ บาซ่านะครับอาจจะยังเล่นกันไม่ดีนักนะครับช่วงนี้ แต่ศักยภาพทีมโดยรวมแล้วยังดูเหนือกว่าชัดเจนนะครับ แม้ซาลามังกาจะวางแผนเล่นมาแบบรัดกุมก็ตามนะครับ แต่ยังเล่นเกมป้องกันได้ไม่ดีนักนะครับ ดังนั้นทัพบาซ่าน่าจะใช้การเล่นที่แน่นอนกว่าบทคว้าชัยชนะตามเป้าหมายครับผม สกอร์ที่คาดนะครับ บาซ่าเอาชนะด้วยสกอร์ 2-0 ครับ และคู่ที่ 3 นะครับ แอตมาดริดเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดนะครับ แอตมาดริดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 12 ประตูและเสีย 10 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับ ส่วนเรอัลมาดริดโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับ ยังไม่แพ้ใครโดยชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 0 ยิงได้ 13 ประตูและเสีย 5 ประตูนะครับ เกมนี้เปิดไปที่ทั้งคู่ต้องการเอาชนะกันเพื่อทำกำไรนะครับ หรือเสมอกันเพื่อยกเจ้ากันไปครับ เรอัลมาดริดนะครับต้องการ 3 แต้มในนัดนี้เพื่อรักษาบัลลังก์จ่าฝูงต่อไปนะครับ ส่วนด้านแอตมาดริดนะครับ ขอเน้นรับเอามา 1 แต้มในเกมนี้ เชื่อว่าด้วยศักยภาพทีมชุดขาวที่เหนือกว่าครับจะเบียดเอาชนะไปได้ในเกมนี้ สกอร์ที่คาดนะครับเรอัลมาดริดเอาชนะด้วยสกอร์ 2-1 ครับผม และก่อนจากกันไปนะครับ ขอฝากกลุ่มไลน์ของพวกเราไว้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ในกลุ่มก็จะมีการให้ทีเด็ดฟันธงทีเด็ด ให้ทัศนะโดยผมแอดมินโจอี้นะครับในทุกๆวัน แล้วในแต่ละช่วงครับก็จะมีจัดกิจกรรมการแจกของรางวัลการแจกเครดิตนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้เข้ามาร่วมสนุกเข้ามาลุ้นรับรางวัลกันนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ และนี่คือทั้งหมดในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ